แล้วใครแบบว่าเหมือนกับว่ามีใครคิดไม่ดีกับเขา มีใครมาว่าอะไรให้เขา ก็เลยว่าเอาว่าให้เขาเถอะ <laughs> คุณว่าให้เขาเถอะ ฉันนภา คุณว่าให้ไปเลย แล้วระวังประมาณเนี้ย แล้วระวังสิ่งที่คุณว่ามันจะเข้าคุณหมดเลยนะ เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง
วันเกิดปีนี้ แม่เบญอวยพรให้น้องปายให้มีความสุขมากๆ นะลูก สุขในการทำงานนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ที่มอบช่อดอกไม้ มอบความสุขให้กับน้องปายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ